จากเดิมซึ่งในสัญญาเนี่ยจะระบุว่าจ่ายเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการ เป็นจ่ายตั้งแต่วันแรกที่มีการเริ่มการก่อสร้าง รวมถึงการส่งมอบรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะ ซึ่งตามสัญญาเนี่ยมันควรจะเป็นการส่งมอบแล้วก็มีการจ่ายเงินค่า Airport Link ให้กับ การรถไฟ ก็กลายเป็นว่ามีการรับมอบนะฮะตัวรถไปแต่ว่าจ่ายเงินแค่ 10% ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของการเข้าไปเพื่อทราบเนี่ยครับมันมีคำถามว่าเพื่อทราบทำไมครับในเมื่อครม.ชุดนี้เนี่ยก็จะไม่มีอำนาจอะไรแล้วนะฮะมันเป็นการกระทำที่ทำให้การรถไฟเนี่ยยิ่งเสียหายมันจะเกิดกรณีเหมือนกับนะฮะ อันนี้จะเป็นยิ่งกว่าค่าโง่นะฮะของโฮปเวลอีกนะฮะ โดยหลักของทางราชการเนี่ยครับ สัญญาที่ลงนามไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะฮะ และสิ่งที่ทาง คณะกรรมการอะไรเนี่ยนะฮะ EEC เนี่ยนะฮะที่ดูแลเรื่องรถไฟฟ้า3สนามบินเนี่ยเสนอเข้าไปเนี่ย เป็นส่วนที่มันเกี่ยวเรื่องที่เป็นสาระสำคัญทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการกำหนดเวลาการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับทางบริษัทนะฮะผู้รับสัมปทานนะครับ จากเดิมซึ่งในสัญญาเนี่ยจะระบุว่าจ่ายเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการ เป็นจ่ายตั้งแต่วันแรกที่มีการเริ่มการก่อสร้างและอย่างที่ทราบนะครับสัญญานี้ลงนามกันมาแล้วก็ตั้งแต่ปี 63 จนท่านถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีการตอกเข็มเลยนะฮะ ยังมีประเด็นต่างๆที่ยังเป็นข้อขัดแย้งกันอยู่ รวมถึงการส่งมอบรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะ ซึ่งตามสัญญาเนี่ยมันควรจะเป็นการส่งมอบแล้วก็มีการจ่ายเงินค่า Airport Link ให้กับ การรถไฟ ก็กลายเป็นว่ามีการรับมอบนะฮะตัวรถไปแต่ว่าจ่ายเงินแค่ 10% นะฮะและส่วนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ในส่วนที่เกี่ยวกับการแก้ไขสัญญาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยครับเป็นความเห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีการมันไม่ควรจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ชุดนี้นะฮะที่มีเป็นครม.รักษาการนะครับการที่จะเอาเข้าไปเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของการเข้าไปเพื่อทราบเนี่ยครับมันมีคำถามว่าเพื่อทราบทำไมครับในเมื่อครม.ชุดนี้เนี่ยก็จะไม่มีอำนาจอะไรแล้วนะฮะ หรือว่าการเข้าไปเพื่อทราบเนี่ยนะฮะ ผมได้ยินมาว่านะมีการพูดทำนองว่าตามกฎหมายของ EEC ที่เขียนไว้เนี่ยนะฮะหรือที่บัญญัติไว้เนี่ยการเข้าไปเพื่อทราบเนี่ยอาจจะไปตีความได้ว่าเป็นการอนุมัตินะฮะก็เลยเอาเสนอเข้าไปในคราวนี้ นะฮะซึ่งเท่าที่ทราบมาก็มีความเห็นที่แตกต่างนะฮะกับในส่วนที่เป็นคณะกรรมการชุดนี้นะฮะ มีทางที่เป็นอะไรฮะผู้แทนอัยการนะฮะแล้วก็รู้สึกเป็นกฤษฎีกาด้วยมั้งฮะก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ ถ้ามีการไปตีความกันที่ว่านะฮะว่าเป็นการอนุมัติเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับโครงการนะฮะและสร้างปัญหาให้กับ รัฐบาลนะฮะที่กำลังจะตั้งขึ้นมาเป็นอย่างมากนะครับผมเชื่อนะครับว่าเมื่อมีการแต่งตั้งนะฮะครม.แล้วเนี่ยผู้ที่จะมาดูแลนะฮะในส่วนของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็คงจะดูเรื่องนี้เป็นอย่างอะไรฮะอย่างละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เหตุผลที่แท้จริงของการที่ไม่สามารถเริ่มการก่อสร้างได้นะครับขณะที่เวลาผ่านมาขณะนี้แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะฮะเพราะมีการอ้างเรื่องของโควิดนะฮะมันเป็นโรคประจำถิ่นรู้สึกว่าจะเขาถือว่าไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมีเรื่องของการใช้พื้นที่นะฮะมักกะสัน นะครับซึ่งเราก็ทราบดีนะครับว่าจริงๆแล้วโครงการนี้ นะครับมัน หัวใจของมันจริงก็คือที่ดินมักกะสัน ไม่ใช่เรื่องของรถไฟฟ้า3สนามบินหรอกนะฮะ ผมเชื่อว่านะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะเห็นด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ควรจะต้องเอามาดูกันอย่างละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและก็นะฮะในการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยมันก็คงให้มันสอดคล้องกับข้อกฎหมายนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับทาง ภาครัฐนะครับอย่างมากนะครับ มันเป็นการกระทำที่ทำให้การรถไฟเนี่ยยิ่งเสียหายมันจะเกิดกรณีเหมือนกับนะฮะ อันนี้จะเป็นยิ่งกว่าค่าโง่นะฮะของโฮปเวลอีกนะฮะเรื่องนี้ถ้ามีการอนุมัติกันไปแบบ ไม่พิจารณาให้ถ่องแท้นะฮะหรือว่าการพิจารณาตามข้อตามแรงกดดันของคนหนึ่งคนใดหรืออะไรก็ตามนะครับ